ในโลกของความสัมพันธ์ ผู้ชายมักพบกับความท้าทายในการสร้างสมดุลระหว่างการเป็นตัวของตัวเอง และการทำให้ผู้หญิงสนใจในตัวเขา ในบทความนี้เราจะสำรวจกลยุทธ์ที่ช่วยในการทำลายอีโก้ของผู้หญิง พร้อมทั้งสร้างความเคารพในตัวคุณเองให้เพิ่มขึ้น มาร่วมกันค้นหาวิธีที่จะทำให้คุณโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาเธอกันเถอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องที่อาจจะดูเป็นประเด็นอ่อนไหวสักหน่อย นั่นคือการจัดการกับความมั่นใจที่มากเกินไปของคู่สนทนาสาวๆ ในยุคโซเชียลมีเดียเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสาวๆหลายคนได้รับความสนใจและคำชื่นชมมากมายจากโลกออนไลน์ ซึ่งบางครั้งอาจทำให้พวกเธอรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษเกินจริง ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณได้รับคำชมเชยทุกวัน โดยไม่มีเหตุผล คุณจะรู้สึกยังไง มันอาจจะทำให้เราหลงตัวเองได้ง่ายๆเลยใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราอยากสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และเท่าเทียมกับสาวๆ เราควรทำยังไงดี เราจะพูดคุยกันถึง เก้า วิธี ที่จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลและมีความหมายมากขึ้น โดยไม่ต้องเป็นอีกแค่คนนึงในกลุ่มแฟนคลับของเธอ เรามาฟังกันว่าวิธีทั้ง เก้า ข้อนี้มีอะไรบ้าง และจะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ยังไง คลิปนี้อาจจะโดนทัวร์ลงไหมนะ มา เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง คุณเหนือกว่า ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ขยันและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ก็ไม่แปลกที่คุณจะรู้สึกเหนือกว่าผู้หญิงที่ไม่ทำอะไร นอกจากพยายามทำให้ตัวเองดูดี เรื่องนี้เป็นธรรมชาติ และมันก็จำเป็นในการทำลายอีโก้ที่พองตัวของเธอ บางคนอาจมองว่ามันเป็นเรื่องพิษ แต่ความจริงคือ ผู้หญิงหลายคนมักมองผู้ชายธรรมดาว่าอยู่ในระดับต่ำกว่าเธอเอง เธอเห็นคนที่ชื่นชมเธอเป็นเพียงคนทั่วไปเท่านั้น เมื่อสถานการณ์กลับตาลปัตรและคุณเริ่มรู้สึกเหนือกว่า นั่นแหละที่คนจะเริ่มพูดว่านี่เป็นเรื่องของพิษ ในเวลาเดียวกัน ผู้หญิงมักเลือกผู้ชายที่เหนือกว่า โดยสัญชาตญาณ เธอจะถูกดึงดูดและสนใจผู้ชายที่มีความสามารถมากกว่า หากเธอรู้สึกว่าคุณอยู่ในระดับเดียวกันหรือต่ำกว่า เธอจะเริ่มหมดความสนใจ ฟังนะ สิ่งที่ถูกต้องทางการเมืองก็คือการพูดว่าเราทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ความจริงคือมันไม่เป็นธรรมชาติที่จะมองใครสักคนว่าเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะเมื่อคุณทำได้ดีกว่าในหลายๆด้านลองนึกภาพว่าคุณฝึกซ้อมที่ยิม ทำงานหนักและมีงานเสริม ในขณะที่คนขี้เกียจเล่นเกมและใช้เวลาอยู่กับสิ่งไร้ประโยชน์ คุณจะมองว่าคนเหล่านั้นเท่าเทียมกับคุณหรือไม่ คุณอาจบอกว่ามันไม่ใช่เพื่อความถูกต้องทางการเมือง แต่ในใจคุณรู้ว่ามันไม่จริง เหมือนกับผู้หญิงที่ดูดีแต่ไม่มีอะไรนอกจากรูปลักษณ์ แม้ว่าเธอจะมีคุณค่าในสายตาผู้ชาย แต่มันไม่เท่ากับความพยายามและการทำงานหนักของผู้ชายหลายคน เมื่อรู้สึกเหนือกว่า คุณจะมองเธออย่างมีสติและไม่ใส่ใจเธอมากนัก ตลอดชีวิตของเธอ เธอถูกยกขึ้นสูงเสมอ แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่มีคนไม่ทำแบบนั้น มันจะช่วยลดอีโก้ของเธอ และทำให้เธอกลับสู่ความเป็นจริง ข้อที่สอง อย่าหาความยอมรับจากเธอ ผู้ชายหลายคนทำตัวคล้ายผู้หญิงมาก จนถึงขั้นต้องการการยอมรับจากพวกเธอ เช่น ถามว่าเธอคิดยังไงกับการออกกำลังกาย ทรงผม หรือแม้กระทั่งรูปลักษณ์อื่นๆ บางคนถึงขั้นถามเธอว่าเธอรักเขาหรือไม่ ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณไม่ได้แสดงความเป็นชาย แต่กำลังทำตัวเหมือนหนอนตัวน้อย ผู้ชายที่มีความมั่นใจจะไม่ต้องหาความยอมรับจากผู้หญิง เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว เขาไม่ต้องการคำชมจากเธอ หรือกังวลว่าผู้หญิงจะคิดยังไงกับเรื่องเล็กน้อย การขอการยอมรับจากผู้หญิง คือวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้อีโก้ของเธอพุ่งทะยานไปถึงดวงจันทร์ ดังนั้นปล่อยให้การโหยหาคำยอมรับเป็นเรื่องของผู้หญิงเถอะ โดนแน่ๆข้อที่สาม อย่ายกย่องรูปลักษณ์ของเธอเสมอไป ผู้หญิงได้รับคำชมมากมายจากทุกคนรอบตัวทุกวัน ถ้าคุณชมว่าเธอสวยอยู่ตลอดเวลา หรือส่งอีโมจิตาหัวใจให้เธอ คุณก็ไม่ต่างจากผู้ชายหลายล้านคนที่ทำแบบเดียวกัน นั่นมันน่าสมเพช เมื่อทุกคนชมเธอ เธอจะเริ่มสังเกตเห็นว่าผู้ชายเพียงคนเดียวที่ไม่ทำแบบนั้น และเขาจะทำให้คำชมทั้งหมดดูไม่มีค่า อย่าเข้าใจผิดนะ ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องชมเธอเลย แต่เมื่อคุณชมในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำหรือไม่ได้พยายาม คุณก็จะกลายเป็นแค่คนในกลุ่มเดียวกับคนอื่นๆที่ยกย่องเธอทุกวัน ดีกว่าถ้าคุณชมเธอในเรื่องความสำเร็จหรือพฤติกรรมที่ดีที่เธอพยายาม รวมถึงการแต่งตัวที่ดูดีที่เธอใส่ใจทำมา ข้อที่สี่ ให้ความสำคัญกับเป้าหมายของคุณเหนือกว่าเธอ ในฐานะผู้ชาย เป้าหมายและจุดมุ่งมั่นของคุณควรเป็นอันดับแรก ผู้ชายหลายคนในปัจจุบันมักไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือทิ้งทุกอย่างเพียงเพื่อจะได้พบกับผู้หญิงที่น่าสนใจ พวกเขาทำตัวเหมือนสุนัขที่หิวโหย เมื่อคุณมีเป้าหมายที่สำคัญ คุณต้องให้เกียรติและยึดมั่นในมัน ถ้าคุณต้องพลาดการออกเดทกับเธอเป็นบางครั้ง ก็ต้องยอมรับ มันจะแสดงให้เธอเห็นว่าเธอไม่สามารถทำให้คุณไขว้เขวจากเป้าหมายได้ นั่นจะช่วยลดอีโก้ของเธอ และเธอจะเริ่มเคารพคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อที่ห้า อย่ากระตือรือร้นที่จะอยู่กับเธอมากเกินไป ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะตื่นเต้นเกินไป เมื่อมีโอกาสได้พบกับผู้หญิงที่น่าสนใจ ซึ่งแสดงว่าพวกเขาขาดเป้าหมายที่สูงส่ง อย่างที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ คุณไม่สามารถไล่ตามกันได้ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ตื่นเต้นมากเกินไป เพราะมันจะทำให้เธอไม่มีพื้นที่ที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับคุณและยังบังคับให้เธอต้องถอยหลัง ซึ่งจะยิ่งเพิ่มอีโก้ของเธอ เมื่อคุณรู้จักควบคุมตัวเองและความปรารถนา เธอจะมีพื้นที่ที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับคุณแทน เธออาจจะเริ่มสงสัยว่าตัวเองเป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้หรือไม่ และอาจถามคุณว่าคุณดีใจที่เจอเธอหรือเปล่า ในช่วงเวลานั้น อย่าปล่อยให้ตัวเองเสียการควบคุม และพูดมากเกี่ยวกับการที่คุณฝันถึงเธอ รักษาความสงบเอาไว้ ซึ่งจะช่วยไม่ให้เธอหลงไปกับอีโก้ของตัวเอง ข้อที่ หก อย่าเถียงกับเธอ หรือแสดงอารมณ์ออกมา เมื่อใดก็ตามที่คุณแสดงอารมณ์ มันจะทำให้เธอรู้สึกว่ามีอำนาจ และสามารถควบคุมคุณได้ อย่าเถียงกับเธอ ถ้าเธอเริ่มทำตัวไม่สมเหตุสมผล หรือไม่เคารพคุณ ให้คุณเดินจากไป การทำเช่นนี้จะช่วยคุมอีโก้ของเธอ และทำให้เธอเห็นว่าคุณมีเกียรติและไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณ ข้อที่ เจ็ด อย่าหึงหวงผู้ชายคนอื่นที่อยู่รอบตัวเธอ หากเธอสวย ผู้ชายคนอื่นจะเข้ามาห้อมล้อมเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณแสดงความหึงหวง มันจะทำให้ดูเหมือนว่าคุณขาดความมั่นใจ และกลัวว่าผู้ชายที่ดีกว่าจะเข้ามาแย่งเธอไป ถ้าคุณไม่อยู่ใกล้เธอ นั่นคือเกมที่เปิดกว้าง ขึ้นอยู่กับเธอว่าจะปฏิเสธพวกเขา และให้ความเคารพต่อคุณหรือไม่ ถ้าเธอไม่ทำเช่นนี้อย่างเหมาะสม ก็ถึงเวลาที่คุณควรพิจารณาจบความสัมพันธ์ ความหึงหวงเป็นอารมณ์หนึ่ง และเมื่อเธอรู้ว่าเธอสามารถทำให้คุณหึงได้ นั่นหมายความว่าเธอสามารถควบคุมคุณได้ ซึ่งจะทำให้อีโก้ของเธอพองโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อที่ แปด อย่าติดต่อเธอทันที หลังจากที่คุณสองคนมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ถ้าคุณไม่รีบติดต่อเธอทันที หลังจากได้อยู่ร่วมกัน เธอจะเริ่มสงสัยว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องดี เพราะมันทำให้เธอไม่รู้สึกสบายใจเกินไป ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะรีบส่งข้อความบอกเธอว่ามีช่วงเวลาที่ดี และอยากเจอเธอเร็วๆ ซึ่งจะไม่เหลือพื้นที่ให้เธอคิดถึงคุณ หรือสงสัยเกี่ยวกับคุณเลย ผมไม่ได้บอกให้คุณเล่นเกมจิตวิทยานะ แต่ลองถามตัวเองดูว่าผู้ชายที่มีเป้าหมายที่สูงส่ง จะเริ่มส่งข้อความเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาทันทีหลังจากเดท หรือเขาจะกลับไปโฟกัสกับการไล่ตามเป้าหมายของเขาหากคุณมีจุดมุ่งหมายและเป้าหมายที่สูงส่งในชีวิต สิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หากคุณยังไม่มี ลองถามตัวเองดูว่าผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตจะทำอย่างไร คำตอบมักจะตรงข้ามกับสิ่งที่ผู้ชายที่ตามชื่นชมเธอทำและเขาสามารถควบคุมอีโก้ของผู้หญิงได้โดยไม่ต้องพยายาม ข้อที่ เก้า ปฏิเสธเธอ ผู้หญิงมักรับมือกับการปฏิเสธได้ยาก เพราะพวกเธอไม่ค่อยถูกปฏิเสธบ่อยเท่าผู้ชาย นี่คือเหตุผลที่ทำให้อีโก้ของเธอแตกสลายเมื่อมันเกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่จะทำให้เธอรู้สึกถ่อมตัวได้ มากกว่าการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของคุณในฐานะผู้ชายเมื่อคุณปฏิเสธเธอ เธอจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพยายามมากขึ้น เพื่อให้ได้เวลาหรือความสนใจจากคุณ นี่คือวิธีที่ทำให้อีโก้ของเธอลดลง และทำให้คุณมีค่าในสายตาเธอ สรุปความสัมพันธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องมีใครเป็นฝ่ายเหนือกว่าหรือต่ำกว่า การที่ผู้ชายจะไม่ขอการยอมรับจากผู้หญิงเลยนั้น อาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป การสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนั้น ต้องอาศัยความพยายามจากทั้งสองฝ่าย ในการสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน โอเค ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ